สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเปรมเจนายกันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครอุตะกันนะผม อุตะของผมเนี่ยก็ได้แค่ไม่กี่ดาวครับผมก็4ดาวม่วงนะ อัพไม่ได้นะครับผม อัพก่อนแล้วกัน let's go let's go ส่วนตรงนี้ผมยังไม่ได้อัพนะครับผมเนี่ยผมจะเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าตัวละครมันอัพได้แค่นี้นะผมตัวละครมันบั๊กเหมือนกัน รอเลยนะผม ก็รีวิวแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวขอไปยืมเซต item ก่อนแล้วกัน ลูฟี่ยืมหน่อย อ้าว ได้อยู่กับรอว่ะ นั่นไง ใส่ไปเลย หินเนี่ยก็จะไม่อัพแล้วกันเพราะว่ามันเปลืองนะครับผม เพราะว่ายังไงตัวละครมันอัพได้แค่นี้ ต้องรออนาคตก่อนถึงผมจะอัพนะครับผม สำหรับตัวละครอุตะนะครับผม จะเป็นตัวละครที่ยืนหน้าก็ได้นะครับผม ยืนแผงหลังก็ได้นะ ตัวละครมัน ประมาณแบบเป็นเชิงโจมตีหมู่ซะมากกว่านะครับผมสำหรับ skill อุตะนะ ตัวละครมันก็ดีระดับหนึ่งอะสำหรับคนที่จะเอานะ แต่ว่ามันคือมันอัพได้แค่นี้ครับผม ถ้าอัพได้สูงกว่านี้ตัวละครมันจะโหดมากเลยนะ น่าเล่นเลยแหละ แต่เสียดายอัพได้แค่นี้ครับผม เซฟเวียดนามเนี่ยถือว่าตัวโกงตัวหนึ่งเลยนะ ตัวยืนชั้นดีเลย ก็สำหรับ skill ตัวละครนะผมมันอัพได้แค่นี้มันก็จะเปิดไม่สุดนะผมสำหรับ ulti นะ ulti เนี่ยสร้างความเสียหายนะผม3ระลอกแก่ศัตรู3ตัวที่มี ATK สูงสุดนะผมแต่ละลอกสร้างความเสียหายเนี่ย 200% ATK นะในคลื่นลูกที่2ถึง3นะผมจะเพิ่มเอฟเฟกต์โน้ตสูงโน้ตต่ำนะผมมันจะเป็น skill ตัวละครของอุตะนะผมสำหรับแต่ละ rank นะผม บนเป้าหมายสร้างความเสียหายเท่ากับ 7% ของ ATK นะผมหมายเหตุต่ำนะครับผมสร้างความเสียหายเท่ากับ 15% ของสุขภาพเป้าหมายสูงสุดนะครับผม 600% นะบวก 75% เอฟเฟกต์ของเป้าหมาย1ชั้นนะครับผม skill นี้จะเห็นผลก็ต่อเมื่ออัพเต็มนะครับผม ขึ้น3มันถึงจะเห็นผลเยอะกว่าสีดาวม่วงนะครับผมสีดาวม่วงก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ สำหรับ skill อุตะนะครับผม skill ที่2เนี่ยเป็น skill ติดตัวแล้วครับผมเพิ่มพลังชีวิตนะครับผม 40% ATK 40 นะครับผมภูมิคุ้มกันอีก 50% นะครับผมลดความเสียหาย 25% นะครับผมเจาะเกราะด้วยนะมันจะ skill เจาะเกราะจะเป็น skill ที่แทงจิ้มแทงธรรมดานะครับผมไม่ได้เป็นใช้ ulti อะไรนะมันจะเป็นการเจาะเกราะนะครับผม 65% นะครับผมตัวเองมีความเสียหายจากการหลบนะครับผม 50% เมื่อได้รับนะยกเว้นความเสียหายเมื่อจบ turn นะครับผม เวลาจบ turn เนี่ยจะยกเว้นความเสียหายทั้งหมดนะครับผมที่เราได้ตั้งแต่ใน turn นั้นได้แต่ว่ามันแค่ 50% นะครับผมก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับผมก็ 50-50 นะครับผม skill ที่3เนี่ยนะครับผมในช่วงเริ่มต้นผม ในช่วงเริ่มต้น turn นะครับผมของแต่ละรอบนะลดความต้านทานลงเนี่ย 35% นะผมของศัตรูที่มีความกดสูงสุด3ตัวนะครับผมบวกกับ 50% ทำให้เป้าหมายเป็นใบเวลา1 turn นะครับผม skill นี้ถามว่าออกไหมก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับผม ถ้าเราอัพดาวไม่เต็มจริงๆนะถ้าอัพถึง15ดาวก็น่าจะออกอยู่นะ15ปีกอะ ได้อยู่ ส่วน skill สุดท้ายเนี่ย เมื่อพันธมิตรนะครับโจมตีรวมถึงการโจมตีปกติความโกรธนะครับผมสร้างความเสียหายเนี่ย 300% ATK นะครับผม สร้างความเสียหายโดยตรงเท่ากับ 15% ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะครับผม แล้วก็สูงสุดเนี่ย 600% เลยนะแก่ศัตรู3ตัวที่มี ATK สูงสุดพร้อมกับเพิ่มตัวเอง 25% การรักษามาตรฐาน3 turn นะครับผม สำหรับตัวละครอุตะก็ มันเชิงเอาไว้ยืนหน้านะครับผมเวลายืนหน้ามันจะมีประสิทธิภาพมากกว่ายืนแบบแถวหลังนะจากที่เคยเล่นมาในเซิร์ฟเวียดนามนะครับผมก็ยืนแถวหน้าจะเป็นประโยชน์มากเลย สุดๆอ่ะ จิ้มแทงจิ้มแทงอยู่นั่นแหละครับผมเวลาใช้ ulti เนี่ยโอ้โหโคตรแรง ส่วน stat ก็ได้ประมาณนี้ครับผมไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมเพราะว่าอัพต่อไม่ได้นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันสักหน่อยครับผมสำหรับอุตะนะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้รับของรางวัลเลย ส่วนลูกเต๋าก็เหลืออีกรอบหนึ่งนะครับผมยังไม่ได้หมุนนะ เราไปรีวิวอุตะกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผม ขอดูคนที่ไม่ค่อยโหดแล้วกันเพราะว่าอุตะมันแค่4 ดาวนะ4 ดาวก็อาจจะไม่ไหวเท่าไหร่สำหรับพวกโหดๆนะครับผม เดี๋ยวรีวิวกับ เย็ดเป็ดเย็ดไก่นะครับผม ตัวละครมาใหม่เนี่ยมีแต่อัพไปตันเลย เดี๋ยวเราจะลองไม่ใส่ชิราโอชิ buff ให้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เนี่ยจะเป็นการจิ้มธรรมดาอันนี้คือจิ้มแล้วเจาะเกาะด้วยนะครับผม แต่ว่าถ้าเราอัพขึ้นสูงกว่านี้มันจะจิ้มทีเดียว 3-4 ตัวนะครับผมประมาณ3ตัวเพราะว่าเคยเล่นอยู่ มี skill บล็อกด้วยนะเนี่ยบล็อกขึ้นรัวๆเลยนี่บล็อกอีกแล้วบล็อกอีกแล้ว จิ้มไปอีกหนึ่งที แต่น่าจะไม่ไหวนะครับผมว่าเราอัพได้แค่นี้นะ เรียบร้อยลวกไปแล้ว เดี๋ยวมาลองให้ไอ้นี่ชิราโฮชิ buff ให้นะผมน่าจะโหดขึ้นมานิดนึง อาจจะใช้ ulti เร็วอยู่บ้าง มาดู skill กันนะผมว่าจะเป็นไงนะเมื่อมีชิราโฮชิ buff ให้นะผม จิ้มไปเห็นป่ะจะจิ้มแผงหลังนะผมเนี่ยมันจะไม่ได้จิ้มสุ่มแบบทีละตัว2ตัวนะผมถ้าเราอัพขึ้นสูงกว่านี้มันจะจิ้มแถวหลังทั้งหมดนะครับผม ติดบล็อกรัวๆเลย ulti ยังไม่ออกเลยนะผม ตบน้ำหนึ่งที จิ้มเรียบร้อยร่วงครับผม จิ้มไปอีกหนึ่งที อยากเห็น ulti อยู่นะครับผมเพราะว่า ulti มันแรงนะ จะร่วงแล้วครับผมจิ้มไปอีกหนึ่งที เอื้ออติไม่เข้านะผมของเรือซันนี่นะจิ้มปีหนึ่งที เอื้อล่วงไปแล้วน่าจะได้เกิดอยู่นะครับผมเพราะว่าชิราโอชิบับนะ เกิดออกมาแล้ว จิ้มไปเรียบร้อย ulti ไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแค่จิ้มเฉยๆนะอันนี้ไม่ได้ใช้ ulti นะผม3 ล้านครับผม960,000โอ้ย30,000นะผม396,000นะผมเฮ้ยไม่ใช่3,960,000นั่นแหละถูกแล้ว ป้องกันเนี่ยมันเป็นตัวแท้งนะครับผมเอาไว้ยืนหน้านะครับผม จะมีประสิทธิภาพมากกว่าแล้ว tank damage นะครับผมสำหรับตัวอุตะนะแต่ว่าอาจจะหายากหน่อยนะครับเพราะว่าตัวละครเป็น bug เหมือนรอเลยนะ ใครที่จะหาก็ทำใจหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวหาตี้รีวิวก่อนนะ ให้มันสูสีหน่อยดิเผื่อมัน ulti จะออกนะหาตี้นี้แล้วกัน จิ้มไปหนึ่งที่เรียบร้อย แต่วันนี้ ulti จะออกแล้วนะผม มาแล้วผม ulti ตูมเรียบร้อยร่วงครับผม ulti คือแรงมากนะผมโดนทุกตัวนะสำหรับอุตะนะ แต่ว่าเราหาได้แค่นี้ครับผมมันก็เลยประสิทธิภาพมันออกไม่สูงสุดนะครับผม ก็เสียใจอยู่เพราะว่าตัวละครมันมาอย่างนี้นะผมถ้ามาดีกว่านี้ก็น่าเล่นอยู่นะ เสียดายมาบ้างไปมาบ้างมาเต็มบ้างมานิดเดียว ใครจะไปปั้นได้นะครับผม ต้องรอดูในอนาคตของผมเผื่อมันเข้าคัมภีร์เผื่อจะมานะ ก็สำหรับตัวละครอุตะนะผมมัน รีวิวได้ไม่สุดอ่ะมันรีวิวได้นิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวละครมันหาได้แค่นี้ ก็ขอโทษขออภัยด้วยกันสำหรับคนที่อยากดูนะครับผมว่าตัวละครมันดีหรือเปล่า ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับอุตะของเรานะครับผม เป็นตัวละครที่ยืนหน้ามีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผมถ้ายืนหลังยืนอะไรก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ถ้ายืนหน้ามันจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับผม ก็แล้วแต่คนชอบนะผมว่าจะเอาไปยืนที่ไหนนะ สำหรับอุตะของเรานะผม ก็สำหรับอีเวนต์นี้คงไม่มีอะไรนะครับผมก็อีเวนต์หน้าก็น่าจะเป็นอีเวนต์ปกตินะผมธรรมดานะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามอะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับผมหรือจะมา stream นะครับผมเพราะว่าผม stream ทุกวันอยู่แล้วนะครับผมตอนเย็นนะก็เข้ามา พูดคุยกันได้นะผม ใครที่แนะนำตัวละครหรือเข้ามาสอบถามตัวละครที่น่าเล่นนะครับผมก็มาสอบถามกันได้นะจ๊ะ ก็ฝากเพจด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดตามเพจด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรก็มารีวิวพอประมาณแล้วกันเพราะว่ามันหาได้แค่นี้นะผมมันอาจจะประสิทธิภาพออกจะไม่ดีนะครับผมแต่แค่แนะนำแล้วกันว่าตัวละครมันน่าเล่นไหมที่เคยไปสัมผัสหรือเคยไปเล่นมานะผมก็น่าเล่นครับผม ดีเลยแหละตัวละครอ่ะยืนหน้าได้สบายเลยนะผมแต่อาจจะต้องหายากหน่อยนะสำหรับคนที่จะเอานะผมก็ สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามด้วยนะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย